สวัสดีค่ะ พบกับรัตตี้ที่ปรึกษาการขายฟอร์ดราชพฤกษ์พระราม 5 แล้ววันนี้เราอยู่กันที่โชว์รูมฟอร์ดพระราม 5 ค่ะ กับช่องรัตตี้ขายฟอร์ดนะคะสำหรับวันนี้อีกเช่นเคยค่ะน้องรัตก็มาลูกค้าทุกท่านนะคะ มาพบกับรถหล่อๆคันนี้เลยค่ะ รถส่งมอบของลูกค้าน้องรัตเองนะคะ จะเป็นเจ้าตัว Ranger นะคะกระบะ4ประตูของเราค่ะ ตัวยกสูงนะคะ 2.0 ลิตรเกียร์ออโต้ค่ะ 6 speed นะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับแรงม้า 170 แรงม้าและแรงบิด 405 นิวตันค่ะสำหรับตัวนี้นะคะจะเป็นกระบะยกสูงที่เป็นรุ่นนิยมที่สุดนะตอนนี้ของกระบะ Ford Ranger เลยนะคะ ตัวนี้ค่ะจะเป็นรุ่น XLS นะคะ หลายๆพี่ๆหลาย ๆ ท่านนะคะ สอบถามมาว่าตัวนี้ ความสูงเท่ากับตัว Wildtrak หรือว่าสปอร์ตหรือว่าตัวรุ่นอื่นไหมตัวนี้ความสูงเท่ากัน แล้วก็เป็นตัวออโต้ที่ราคาถูกสุดในท้องตลาดด้วยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะหล่อๆแบบนี้ก็คือจะสงวนราคาอยู่ที่ 899,000 บาทเท่านั้นนะคะ แต่ลูกค้าทุกท่านที่ซื้อกับน้องรัฐค่ะ ราคานี้น้องรัฐไม่ขายค่ะ ขายลูกค้าเพียงราคา 789,000 บาทเท่านั้นค่ะ อีกรอบค่ะ 789,000 บาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ารถคันนี้แต่งอะไรบ้างนะคะสำหรับคันนี้เป็นรถส่งมอบของลูกค้าน้องรัฐเองนะคะ แต่งหล่อๆแบบนี้นะคะ ไปที่จุดแรกเลยนะคะ จุดแรกค่ะ ลูกค้าขอ request เลยนะคะ เป็นตัวสกู๊ปฝากระโปรงแรกค่ะ ขอเป็นทุกอย่างชุดแต่งขอเป็นโทนดำตัดขาวนะคะตัวนี้เลยหล่อๆอย่างนี้ค่ะดำตัดขาวนะคะ ถัดไปค่ะมาที่ตัวอะคริลิก Ranger ค่ะ ตัวนี้เพิ่มความโดดเด่นให้กับฝากระโปรงด้วยนะคะ ถัดไปนะคะ ลูกค้า request กระจังหน้ามาว่าขอกระจังหน้าอักษร Ford ค่ะ FORD นะคะ มาพร้อมกับไฟ 3 จุดแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวอักษร Ford ค่ะ ลูกค้าขอเป็นสีดำตัดขาว ชุดแต่งลูกค้า request ได้เลยนะคะ ซึ่งตัวนี้ค่อนข้างแบบหล่อและลงตัวมากๆเลย ถัดไปที่สเกิร์ตด้านหน้าค่ะ เป็นสเกิร์ต VICTOR นะคะ ตัวนี้จะเป็นชุดแต่ง VICTOR หล่อๆแบบนี้เลยนะคะ ถัดไปขออนุญาตไปด้านข้างนะคะ มาค่ะ ด้านข้างของเราก็จะมีในส่วนของตัวซุ้มล้อค่ะ เป็นสีดำด้านตัวนี้รับกับตัวโทนรถสีขาวเลยนะคะ ถัดไปเนี่ยในส่วนของตัวล้อบ้างค่ะ ที่พี่หลายท่านบอกว่าขับเดิมๆขอเดินดีกว่านะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับชุดแต่งหล่ออย่างนี้เลยก็คือ Mac Off Road ของเราเองนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับ Mac นะคะ สีดำขลิบเงินนะคะ มาพร้อมกับรัดด้วยยางซูแม็กนะคะ AT ตัวนี้ขับได้ทุกพื้นถนน แล้วก็ขับสนุกได้อารมณ์แบบออฟโรดจริงๆเลยค่ะ นี่ตัวนี้ตลอดนะคะ ถ้าตัวนี้นะคะแม็กของเรามาพร้อมกับแม็กขอบ 20 นะคะ ตัวนี้ไม่ติดซุ้มนะ ขับแล้วหล่อๆเลยค่ะ ถัดไปนะคะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้า request อย่างที่น้องรัฐบอกชุดดำนะคะดำตัดขาวตัวนี้ก็มาพร้อมกับตัวเบ้ามือจับสีดำแล้วก็ตัวคาบกาบด้านท้ายนะคะ สีดำแบบนี้เลย ตัวนี้มีประโยชน์นะไม่ใช่ว่าสวยอย่างเดียว อย่างเวลาลูกค้าเปิดปิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันสามารถกันกระแทกได้ด้วยนะคะ นี่รถลูกค้าจะได้ไม่เป็นรอยนะคะ ถัดไปก็ครอบฝาถังสีดำด้านอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะถัดไปที่ roll bar เหล็กอันนี้นะคะ ตัวนี้เป็นของ Outlander แล้วก็อย่างที่บอกตัวนี้แข็งจริงนะ ตัวนี้และใช้งานได้จริงด้วยนะคะ ตัวนี้สามารถแบบเหมาะกับลูกค้าที่แบบบรรทุกเยอะๆนะคะ แล้วก็ของสัมภาระเยอะๆตัวนี้สามารถบรรทุกได้จริงใช้งานได้จริงค่ะ ถัดไปนะคะ ตัวนี้ก็มาพร้อมกับครอบไฟนะคะ สีดำแบบนี้นะคะ รับกับตัวโคมไฟและตัวนี้ค่ะ ลูกค้ามีการอัปเกรดไฟท้ายตัวท็อปด้วยนะคะเราแบบนี้เลยนี่ จริงๆ ลูกค้าไม่ต้องขับตัวท็อปขับแค่ตัว XLS นะคะ ก็ได้ไฟตัวท็อป นี่เราแบบนี้เลยนะคะ ถัดไปค่ะมาที่ตัว ข้อฝาท้ายนะคะ FORD ตัวนี้ลูกค้าก็ขอเป็นดำตัดขาวเช่นกัน ถัดมานะคะ อีกตัวหนึ่งก็เป็นตัวอะคริลิกคำว่า Ranger นะคะตัวนี้ ก็คือด้านหลังนี้คือแน่น ๆ เลยนะคะ ชุดแต่งมาพร้อมกับตัวกันชนเหล็ก Outlander แบบนี้ โอ้แข็งจริงค่ะพี่ๆค่ะ เป็นไงบ้างคะรถคันนี้พอจะถูกใจพี่ๆทุกท่านที่อยู่ทางบ้านไหม ถ้าถูกใจยังไงนะคะ สามารถโทรหาน้องรัฐได้ที่เบอร์ 0955259137 นะคะ หรือจะเข้ามาพบกับน้องรัฐได้ที่โชว์รูมฟอร์ดราชพฤกษ์พระราม 5 หรือจะเข้ามาทดลองขับ test drive ได้เลยนะคะ น้องรัฐประจำที่โชว์รูมฟอร์ดพระราม 5 นะคะ พี่ๆท่านใดนะคะ ที่ไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องรัฐด้วยนะคะ ไว้คลิปหน้าน้องรัฐจะมาแนะนำการใช้งานตัวรถ หรือว่าแนะนำตัวรถส่งมอบแต่งชุดแต่งแนวไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลูกค้ายังไงถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีอย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ